เตือนภัยแก๊ง Call Center อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร โทรมาหาแม่ค้าในตลาดอ่างทองว่า มีปัญหาเรื่องการเสียภาษีให้กดลิงก์ตามที่ส่งมาให้ และกรอกข้อมูลใหม่ สุดท้ายดูด โดยเงินในบัญชี และหายเกลี้ยงไปหมดเลยครับ เท่านั้นแหละยังไม่พอได้แฮ็ก เฟซบุ๊ก ส่งข้อความไปยังเพื่อนโอนเงินให้อีก สามหมื่น บาท โอ้โห แม่ค้าในตลาดอ่างทอง ซึ่งเป็นผู้เสียหายนั้นนะครับ พร้อมด้วยเพื่อนอายุ สี่สิบ ปี ได้นำหลักฐานต่างๆ และสคริปต์โอนเงินจำนวน สามหมื่น บาท โอ้โห เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองอ่างทอง ภายหลังถูกแก๊ง Call Center ซึ่งเป็นเสียงผู้ชายโทรมาอ้างว่าตัวเป็นเจ้าที่สรรพากร บอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องการเสียภาษี พร้อมกับพูดจาหวานล้อม ให้กดลิงก์ตามที่ส่งมาให้ แล้วเข้าไปกรอกข้อมูลใหม่ ซึ่งเป็นชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และให้กดตั้งค่าเครื่องเพื่ออนุญาตเข้าถึงข้อมูลและบอกรหัสโอน ระบบหลัก พบว่าหลังจากนั้นเงินก็โดนดูดไปทั้งหมด จึงอยากจะขอเตือนภัยให้ทุกคนนะครับได้ระมัดระวังในการรับข้อมูลจากและอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด อะไร แล้วนะครับ